พื่อน ดี เอ็ม มาเต็มเลย บอกว่าจมูกแท่งนี้คือแบบสวยมากๆ
ตรงนี้ดั้งมันโด่งอยู่แล้วนะคะ โด่งความโด่งเนี่ยไม่น่าจะต้องเปลี่ยนนะคะ คิดว่าน่าจะต้องลดตรงช่วงทำเป็นหลัก มันก็น่าจะแก้เรื่องของความคดตรงนี้ได้ดีในระดับหนึ่ง ส่วนปลายก็ใช้เป็นลักษณะการยกปลายขึ้นเพื่อที่จะให้มันดูเชิดๆนิดนึง เชิดนึงปึ๊บ
อ๋อ
อืมแต่ว่าโดยรวมมันจะต้องเตี้ยลงกว่านี้นะ
พี่รัชดานะ
เพื่อที่จะให้มันดูหวานขึ้น
อันนี้เกินไป สวยมาก ด้านข้างเป็นไงดูด้านข้าง อุ้ยมันไม่มีทำแล้ว
ก็จมูกอันนี้นะคะเป็นครั้งที่สองที่มาแก้ใหม่กับหมอปีนะคะ เพราะว่าบอกหมอว่าอยากได้ความหน้าหวานขึ้นนิดนึง แล้วก็เอาฮัมลง แล้วก็ปลายเชิดขึ้นนิดนึงนะคะ หลังจากที่ทำไปกระแสตอบรับดีมาก โดยเฉพาะจากเพื่อนๆนะคะ ที่เห็นแล้วก็แบบ ดี เอ็ม มาเต็มเลย บอกว่าจมูกแท่งนี้คือแบบสวยมากๆ แล้วก็แบบเข้ากับหน้าเธอมากทำจมูกใหม่แล้วคือแบบชีวิตดีขึ้นมากนะคะ ถ่ายรูปมุมไหนก็ก็รอดอะรู้สึกว่าทำจมูกแท่งใหม่มาปุ๊บ รู้สึกว่ามันมั่นใจมากขึ้น แล้วก็แบบกล้าที่จะโพสต์มุมใหม่ๆ ท่าใหม่ๆมากขึ้น ก็เรียกได้ว่าชีวิตดีขึ้นมากค่ะ